ในช่วงการบุกระลอกแรกนะครับของกองทัพรัสเซียนะครับกองทัพรัสเซียเนี่ยใช้การยิงจรวดร่อนแล้วก็ขีปนาวุธหลายแบบนะครับเข้าใส่เป้าหมายที่ตั้งทางทหารแล้วก็ระบบป้องกันตนเองของกองทัพยูเครนนะครับเพื่อลดขีดความสามารถในการรบของกองทัพยูเครนนะครับคล้ายกับที่สหรัฐเนี่ยมักจะยิงจรวดร่อนโทมาฮอคเข้าใส่เป้าหมายสำคัญนะครับก่อนการส่งกำลังหลักบุกเข้าไปยึดที่หมายนะครับ วันนี้ TAF ขอรวบรวมจรวดร่อนแล้วก็ขีปนาวุธแบบต่างๆนะครับที่รัสเซียเนี่ยใช้ในสงครามครั้งนี้นะครับเท่าที่พอจะรวบรวมได้นะครับก็เป็น บทความเพื่อให้ความรู้นะครับว่ารัสเซียใช้อะไรบ้างนะครับผมก็ติดตามกันได้นะครับท่านใดที่เพิ่งมานะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์แล้วกด subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆซึ่งเราจะอัปโหลดทุก สามถึงสี่ วันแบบนี้นะครับใน topic เกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารแล้วก็การจัดซื้อจัดจ้างนะครับก็ช่วงนี้ต้องขออภัยเสียงแอดมินนะครับยังอยู่ในภาวะโควิดอยู่นะครับเสียงยังไม่ค่อยดีนะครับผมก็อาจจะทนฟังเสียงแหบๆนิดหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะไม่ชัดมากก็ต้องขออภัยด้วยนะครับฟังกันนิดนึงนะครับผม อย่างแรกนะครับก็คือจรวดร่อนยิงจากอากาศยานนะครับหรือว่า เอ แอล ซี เอ็ม นั่นเองนะครับก็เป็นจรวดร่อนที่สามารถเดินทางได้ไกลนะครับด้วยความเร็วต่ำกว่าเสียงแล้วก็สามารถทิ้งจากอากาศยานได้จากระยะไกลนะครับทำให้ตัวอากาศยานเนี่ยไม่มีความเสี่ยงที่จะถูกโจมตีด้วยจรวดพื้นสู่อากาศของฝ่ายข้าศึกนะครับ แบบจรวดที่ใช้เป็นหลักนะครับก็ได้แก่จรวดพวกตระกูล เค เอช ห้าสิบห้า นะครับที่มีรุ่นย่อยต่อมาทั้ง เค เอช ห้าห้าห้า นะครับแล้วก็ เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง โดยที่ เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับออกแบบรูปทรงใหม่นะครับให้มีคุณสมบัติ stealth นะครับแล้วก็มีความเร็วเดินทางนะครับที่มัค ศูนย์จุดหก หรือว่า ศูนย์จุดแปด นะครับซึ่งก็ต่ำกว่าเสียงนะครับแล้วก็มีระยะยิงเนี่ยราวๆ สองพัน กิโลเมตร หัวรบ แปดร้อยแปดสิบ ปอนด์นะครับแล้วก็นำวิถีด้วย ไอ เอ็น เอส หรือว่า GLONASS นะครับแล้วก็ใช้ระบบ ดี เอส เอ็ม เอ ซี นะครับผม จรวดเอ่อ เค เอช ห้าสิบห้า นะครับปล่อยจากเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ ที ยู หนึ่งหกศูนย์ เอ็ม สอง นะครับ Black Jack นั่นเองซึ่งก็บรรจุได้สูงสุด สิบสอง ลูกนะครับในลำตัวหรือว่า ที ยู เก้าสิบห้า นะครับ เอ็ม เอส ซึ่งก็บรรจุได้ แปด ลูกนะครับใต้ปีก แบบที่สองนะครับก็เป็นจรวดร่อนยิงจากเรือรบนะครับก็เป็นพวก เอ่อ แอล เอ ซี เอ็ม นะครับหรือว่า เอส แอล ซี เอ็ม นะครับจรวดแบบนี้นะครับก็เป็นจรวดที่ทางฝั่งยูเครนเองเนี่ยก็ยืนยันว่าถูกฝ่ายรัสเซียเนี่ยยิงเข้าใส่เป้าหมายหลายแห่งในช่วงวันแรกของสงครามนะครับแล้วก็ มีคลิปหลายคลิปนะครับที่แสดงเห็นการเดินทางของจรวดอย่างชัดเจนนะครับ เป็นจรวดในตระกูล Caliber นะครับ เอ็น เค หรือว่า เอ็น นะครับก็มีสองรุ่นย่อยนะครับได้แก่รุ่น สาม เอ็ม สิบสี่ ที นะครับซึ่งยิงจากเรือผิวน้ำแล้วก็ สาม เอ็ม สิบสี่ เค นะครับซึ่งยิงจากเรือดำน้ำนะครับมีความเร็วราวๆ ศูนย์จุดแปด มัคนะครับระยะยิง สองพันห้าร้อย กิโลเมตรน้ำหนักหัวรบนะครับเก้าร้อยเก้าสิบ ปอนด์นะครับนำวิถีด้วย ไอ เอ็น เอส เท่านั้นนะครับ การยิงนะครับยิงจากแท่นยิงทางดิ่งนะครับแบบ ยู เค เอส เค วี แอล เอส นะครับจากเรือฟริเกตนะครับก็มีเรือฟริเกตหลายแบบนะครับที่ทำการยิงได้นะครับแล้วก็มีเรือคอร์เวตที่ทำการยิงได้ก็หลายแบบเช่นกันนะครับรวมถึงเรือดำน้ำแทบทุกแบบนะครับของกองทัพเรือรัสเซียเนี่ยก็สามารถทำการยิงจรวดแบบนี้ได้เช่นกันครับ สามนะครับเป็นขีปนาวุธพิสัยใกล้นะครับหรือว่า เอส อาร์ บี เอ็ม นะครับ ระบบขีปนาวุธแบบ เก้า เค เจ็ดสามศูนย์ Iskander M นะครับก็ใช้ยิงขีปนาวุธแบบ เก้า เอ็ม เจ็ดสามศูนย์ นะครับที่ความเร็วไฮเปอร์โซนิกนะครับก็คือความเร็วระดับมัค หกถึงเจ็ด นะครับ ก็มีระยะยิงอยู่ราว สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตรนะครับ หัวรบเนี่ยมีน้ำหนักราว หนึ่งพันห้าร้อย ปอนด์นะครับ ในช่วงสุดท้ายเนี่ยสามารถบินหลบหลีกแล้วก็ หลีกหนีการป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึกได้ด้วยนะครับ ขีปนาวุธนำวิถีด้วย ไอ เอ็น เอส แล้วก็ GLONASS นะครับแล้วก็ ดี เอส เอ็ม เอส ซี เช่นเดียวกัน ยิงจากรถยิงนะครับ เก้า พี เจ็ดสิบแปด ที อี แอล นะครับซึ่งหนึ่งคันเนี่ยสามารถบรรทุกขีปนาวุธ เก้า เอ็ม เจ็ดสามศูนย์ ได้จำนวนสองลูกนะครับ แบบที่สี่นะครับจรวดร่อนยิงจากพื้นดินนะครับหรือว่า จี แอล ซี เอ็ม นั่นเองนะครับก็เป็นจรวดแบบที่ทำการยิงเข้าใส่เป้าหมายของยูเครนหลายครั้งนะครับแล้วก็เชื่อว่าบางส่วนเนี่ยยิงจากดินแดนเบลารุสด้วยซึ่งก็ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นเบลารุสเป็นผู้ยิงเองนะครับหรือว่าเป็นกองกำลังรัสเซียที่อยู่ในดินแดนของเบลารุสเป็นผู้ยิงนะครับ แบบจรวดแบบ Iskander K นะครับใช้การยิงจรวดร่อนสองรุ่นนะครับได้แก่ เก้า เอ็ม เจ็ดสองแปด นะครับแล้วก็ เก้า เอ็ม เจ็ดสองเก้า เดินทางด้วยความเร็วต่ำกว่าเสียงนะครับอันนี้จะแตกต่างจากรุ่นที่แล้วนะครับอันนี้เป็นความเร็วต่ำกว่าเสียงนะครับระยะยิงห้าร้อยกิโลเมตรนะครับซึ่งระยะยิงเนี่ยก็เป็นไปตามสนธิสัญญากองกำลังนิวเคลียร์ระยะกลางนะครับแต่ว่าระยะยิงจริงเนี่ยคาดว่าจะอยู่ที่อย่างน้อย สองพันห้าร้อย กิโลเมตรครับ หัวรบเนี่ยมีน้ำหนัก หนึ่งพัน ปอนด์นะครับก็จรวด เก้า เอ็ม เจ็ดสองเก้า เนี่ยก็จะแม่นยำกว่าแล้วก็มีหัวรบที่มีแรงสูงกว่านะครับแล้วก็นำวิถีด้วย ไอ เอ็น เอส แล้วก็ GLONASS นะครับแล้วก็เป็นการนำวิถีแบบ ที อาร์ ซี โอ เอ็ม นะครับผม TERCOM นั่นเองนะครับถ้าท่านรู้จักนะครับเป็นการ follow เอ่อ terrain นะครับภูมิภูมิประเทศนะครับผม ยิงจากรถยิงนะครับ เก้า พี เจ็ดสิบแปด ขีดหนึ่ง นะครับเป็น ที แอล นะครับระบบ เอ่อซึ่งสามารถบรรทุกจรวดได้สองลูกนะครับสำหรับ เก้า เอ็ม เจ็ดสองแปด แล้วก็บรรทุกได้สี่ลูกนะครับสำหรับ เก้า เอ็ม เจ็ดสองเก้า ครับ ทั้งนี้นะครับหลังจากผ่านไปหกวันนะครับกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ประเมินว่า รัสเซียเนี่ยใช้จรวดร่อนและขีปนาวุธไปแล้วกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ลูกนะครับโดยที่ยิงมากที่สุดในวันแรกนะครับประมาณ สองร้อย ลูก ในส่วนของยูเครนนะครับก็เคยมีจรวด เค เอช ห้าสิบห้า เข้าประจำการมากกว่า หนึ่งพัน ลูกนะครับแต่ว่าได้ทำลายทิ้งไปนะครับตามข้อตกลงเอ่อ ซี อาร์ ที นะครับหรือว่า Cooperative Threat Reduction นะครับเพื่อ ลดอาวุธนิวเคลียร์แล้วก็ส่งคืนรัสเซียไปนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยูเครนเนี่ยยังเคยมีเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ ที ยู หนึ่งหกศูนย์ นะครับจำนวน สิบเก้า ลำแล้วก็ ที ยู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส นะครับจำนวน ยี่สิบเก้า ลำนะครับซึ่งก็ส่งคืนรัสเซียไป แปด ลำแล้วก็ สาม ลำตามลำดับนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็ทำลายทิ้งไปแล้วนะครับตามข้อตกลง ซี ที อาร์ นั่นเอง นอกจากนั้นนะครับยูเครนยังมีขีปนาวุธพิสัยใกล้นะครับและยิงภายในพื้นที่การรบนะครับแบบ ซึ่งอันนี้ก็จัดอยู่ในประเภทของ บี อาร์ บี เอ็ม นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นแบบ โอ ที อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับเป็น ทอชกา ยู นะครับซึ่งก็เข้าประจำการในจำนวนหนึ่งนะครับโดยมีระยะยิงราวหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ก็ติดตั้งหัวรบน้ำหนักราว หนึ่งพัน ปอนด์นะครับซึ่งระยะยิงที่ใกล้เนี่ยทำให้ยูเครนเนี่ยต้องนำจรวดเข้าไปใกล้ชายแดนนะครับเพื่อทำการโจมตี ซึ่งการโจมตีเนี่ยก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับโดยสามารถที่จะทำลายอากาศยานที่จอดอยู่ในฐานบินของรัสเซียในเขตแดนของรัสเซียได้จำนวนหนึ่งนะครับ แต่ว่านอกนั้นเนี่ยยูเครนไม่มีจรวดร่อนนะครับทั้งจรวดร่อนยิงจากอากาศยานนะครับจรวดร่อน โจมตียิงจากเรือผิวน้ำนะครับหรือว่าจรวดร่อนโจมตียิงจากเรือดำน้ำหรือว่าจรวดร่อนยิงจากแท่นยิงบนบกนะครับไม่มีเลย โดยยูเครนเนี่ยก็กำลังพัฒนาจรวดร่อนของตนเองอยู่นะครับ ซึ่งก็ยังพัฒนาไม่เสร็จนะครับแล้วก็ยังไม่ทราบสถานะว่าต้นแบบหรือว่าเทคโนโลยีเนี่ยจะถูกทำลายไปจากภาวะสงครามหรือไม่นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีจรวดที่พัฒนาสำเร็จแล้วก็เข้าประจำการแล้วนะครับแต่ก็เป็นจรวดป้องกันฝั่งนะครับซึ่งก็คือจรวดเนปจูนนั่นเองครับที่เข้าประจำการเมื่อปีที่ผ่านมา แล้วก็อาจจะมีบทบาทในการป้องกันเมืองโอเดซ่านะครับในกรณีที่รัสเซียเนี่ยยกพลขึ้นบกแล้วก็ในกรณีที่ตัวจรวดครับไม่ถูกทำลายจากกองกำลังของรัสเซียไปก่อนครับ สงครามในยูเครนแล้วก็รัสเซียนะครับก็ยังดำเนินอยู่นะครับเข้าสู่วันที่สิบแล้วนะครับแม้ว่าเราต้องยอมรับว่ารัสเซียเนี่ยทำได้ประสิทธิภาพเนี่ยต่ำกว่าที่คาดนะครับแล้วก็ประสบความสูญเสียเนี่ยมากกว่าที่คาด ยูเครนเนี่ยตั้งรับได้ดีกว่าที่คาดแล้วก็มีฝีมือการรบแล้วก็มีแผนการรบเนี่ยที่ดีกว่าที่คาดนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ย รัสเซียก็ยังจะได้เปรียบอยู่นะครับในแง่ที่ว่ารัสเซียเนี่ยมีจำนวนที่มากกว่าอย่างมีนัยสำคัญนะครับซึ่งจำนวนที่มากกว่าเนี่ยก็น่าจะทำให้ในที่สุดแล้วเนี่ยรัสเซียก็น่าจะเอาชนะยูเครนได้เป็น อยู่ดีนะครับแต่ว่าจะเอาชนะได้แบบไหนรัสเซียจะเจ็บตัวมากกว่านี้อีกเท่าไหร่นะครับแล้วก็ยูเครนเนี่ยจะตั้งรับได้นานพอที่จะทำให้รัสเซียเนี่ยเสียเลือดในทางเศรษฐกิจมากพอจนถอยไปเองได้นานขนาดไหนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจต้องติดตามในอนาคตครับ